เดชาคุณปราณีเด็กไว้ป่ายทางโน้นเละๆด้วย
ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานโยนติ้วประเพณีทิ้งกระจาดศาลเจ้าพ่อหนองบอนตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ ที่ศาลเจ้าพ่อหนองบอนตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาเศษวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้เดินทางไปเป็นประธานพิธีโยนติ้วประเพณีทิ้งกระจาดของศาลเจ้าพ่อหนองบอน โดยมีนายอลงกรณ์แอครัตน์นายอำเภอบ่อไร่นายสุภวัฒน์ลิมวานิชสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเขตอำเภอบ่อไร่และเหรัญญิกคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหนองบอนนายชัยวัฒน์บุญอมรรัตน์ประธานศาลเจ้าพ่อหนองบอนพร้อมกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหนองบอนและประชาชนชาวหนองบอนให้การต้อนรับและร่วมกิจกรรม มีประชาชนชาวตำบลหนองบอนและตำบลใกล้เคียงกว่า สามพัน คนมาร่วมพิธีแย่งติ้วในงานประเพณีทิ้งกระจาดของศาลเจ้าพ่อหนองบอน หลังจากพิธี ทางศาลเจ้าพ่อหนองบอนเสร็จสิ้นแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมนายอำเภอบ่อไร่ประธานศาลเจ้าพ่อหนองบอนคณะกรรมการได้ร่วมกันขึ้นสู่นั่งร้านพิธีกลางลานอเนกประสงค์ของศาลเจ้าพ่อหนองบอน ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวทักทายกับประชาชนชาวหนองบอนโดยได้รับการต้อนรับจากชาวหนองบอนด้วยความยินดี หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีโยนติ้วเป็นคนแรกพร้อมด้วยนายอำเภอบ่อไร่คณะกรรมการและผู้มีเกียรติที่ได้รับเชิญโยนติ้ว ให้กับประชาชนโดยติ้วที่โยนลงไปทางด้านล่างประชาชนที่มารอแย่งติ้วได้พากันแย่งติ้วเพื่อนำไปขึ้นรางวัลกับคณะกรรมการมีการสับเปลี่ยนคณะกรรมการขึ้นโยนติ้วถึงสามครั้งด้วยกัน ใช้ติ้วจำนวนกว่า หนึ่งพัน ติ้วตามจำนวนคน โดยมีข้าวสารสำหรับมอบให้กับผู้แย่งติ้วได้จำนวน สิบแปด ตันและอาหารแห้งเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนมกล่องน้ำดื่มอีกจำนวนกว่า หนึ่งพัน ชุดพร้อมเสื้อผ้าอีกจำนวนมาก สำหรับประเพณีทิ้งกระจาดของศาลเจ้าพ่อหนองบอนคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหนองบอนได้ถือปฏิบัติสืบต่อกันมาหลายสิบปีแล้วเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมรับแจกทานข้าวสารอาหารแห้งโดยบรรยากาศในงานผู้ร่วมพิธีต่างเตรียมพร้อมสำหรับการแย่งติ้วโดยการสวมเสื้อผ้าที่สะดวกต่อการลุยโคลนนอกจากนี้ยังมีการแบ่งส่วนกันโยนติ้วให้กับเด็กเยาวชนประชาชนและผู้สูงอายุเพื่อให้ทุกคนได้รับติ้วสำหรับนำไปขึ้นรางวัลกับคณะกรรมการต่อไปครับ
ข้าก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่าน